โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase Beta Test รอบที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยควรทำก่อนปิดทดสอบ Beta รอบที่ 2 นี้นะครับผมนะ ซึ่งเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยครับที่ผมได้ ทำคลิปลงไปนะครับ ก็คือการตอบแบบสอบถาม ซึ่งมันมีการตอบแบบสอบถามรอบที่ 2 ด้วยนะครับ ซึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปตอบกันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาตอบให้คุณผู้ชมเห็นด้วยนะครับผมนะ ว่า มันเป็นยังไงนะแบบสอบถามอันนี้ ก็อย่าลืมเข้าไปตอบกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลดีกับผู้พัฒนาแล้วก็ตัวคุณผู้ชมเองในภายภาคหน้า หลังจากตอนที่เบต้า เอ้ยไม่ใช่เบต้า หลังจากตอนที่เวอร์ชันเต็มมันมานะครับผมนะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่เดิมเลยครับ ก็คือ Event นะครับ กดเข้าไปที่ Event ครับผมปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ให้เข้ามาที่ Event Active นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มีจุดแดงๆอ่ะเห็นไหม กดเข้าไปตรง Event Active นะครับปึ๊บ ที่เดิมเลยครับ แล้วก็มันจะเขียนว่าแบบสำรวจ 2 ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก จะไม่ได้ขึ้นแบบผมนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นแบบสำรวจ1นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมไปตอบแบบสำรวจรอบที่ 1 ให้เสร็จก่อน หลังจากที่ผมตอบไปแล้วเนี่ย รอบที่ 2 มันยังไม่ขึ้นนะของผมอะต้อง รีเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับ ประมาณวันหนึ่ง หรือมันอาจจะขึ้นก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็สำหรับใครที่ตอบ ยังไม่ได้ตอบรอบแรกก็เข้าไปดูคลิปรอบแรกก่อนได้นะครับ จริงๆมันสามารถตอบเองได้ แต่ว่าจะดูคำตอบผมเป็นแนวทางด้วยก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนกัน ยินดีครับผม แล้วก็ คลิปนี้ก็เป็นแบบสำรวจรอบที่2นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มีรางวัลให้ด้วย 1,800 เหมือนกันนะครับผมนะ 1,800 เซลออร่าเนาะ โอเค ตอบแบบสำรวจเลยครับผม ภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ข้อแรก หลังจากลองเล่นระยะหนึ่งแล้ว มีความพอใจโดยรวมของคุณต่อเกม Dead by Daylight มือถือเวอร์ชัน NetEase คือพอใจครับผม แล้วก็สำหรับเนื้อหาที่ได้ทดสอบจนถึงขนาดนี้มีความพอใจโดยรวมของคุณต่อเนื้อหาต่อไปนี้ ความรู้สึกของเกมก็โอเค ความรู้สึกในการควบคุมนะเห็นคนบ่น เอ้ย คนบ่นไม่ใช่บ่น <laughs> คนบ่นกันบ่อยว่าแบบควบคุมยากไม่เหมือนแบบเซิร์ฟนอกที่เล่นกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะสำหรับผมผมเล่นมาปกติแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนปุ่มผมเลยชินไปแล้วเนาะก็เลยไม่เป็นไรนะ ผมตอบตามความจริงแล้วกัน แล้วก็ร้านค้าเลือดเหรอสำหรับเนื้อหาที่ได้ทดสอบมาจนถึงขนาดนี้ ความพึงพอใจโดยรวมของคุณต่อเนื้อหาต่อไปนี้เหรอ ส่วนมากจะพอใจหมดนะ ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับผมนะ แต่จะไม่ตอบอวยนะครับผมนะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาปรับนู่นปรับนี่อยู่เนาะ ใช้ฆาตกรเข้าร่วมต่อสู้เหรอก็โอเคครับผม ลองเล่น The Nurse ไปแล้ว ใช้ผู้รอดชีวิตร่วมต่อสู้ก็พอใจเหมือนเดิมครับผม หลังจากลองเล่นระยะเวลาหนึ่งคุณพอใจกับโหมดเกมต่อไปนี้บ้างไหมภายในโหมดจับคู่ก็ พอได้ อันดับก็พอได้นะ กำหนดห้องเองน่าจะโอเคแหละ ส่วนมากนะครับผมนะ ผมว่าตอบ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับผมนะมันก็รู้สึกเดียวกันหมดนะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับผมก็ตอบตามความจริงไปนะอย่าไปตอบอวยนะครับคุณผู้ชมให้ตอบตามความจริงนะผมพอใจระดับไหนผมก็ให้เท่านั้นนะครับผมนะ คุณได้ลองสร้างทีมกับเพื่อนแล้วหรือยังเคยแล้ว คุณพอใจกับการเข้าร่วมเกมกับเพื่อนของคุณมากน้อยเพียงใดพอใจครับผม คำถามเลือกได้หลายข้อหลังจากลองเล่นแล้วระยะหนึ่งส่วนไหนของเกมที่คุณไม่พอใจมากที่สุด อันเดิมแล้วกัน แล้วก็ ฉับสุ่ม skin ดีๆไม่ได้อันนี้มันเป็นปกตินะครับผมนะ บางทีมีจับเวลาเล่นนานบางคนนะครับผมนะแต่ว่าแบบ มันยังอยู่ใน beta อยู่ผมจะไม่ถือแล้วกันก็น่าจะอันเดียวพอคือ bug ให้เขาไปปรับแล้วกัน แล้วก็อื่นๆก็ เขียนว่าโอเคทุกอย่าง แล้วครับ แบบนี้น่าจะโอเคกว่านะครับผม แล้วก็แพลตฟอร์มโซเชียลที่คุณใช้บ่อยเหรอYouTube Facebook แล้วก็ Discord โอเคไปกันต่อ คุณมักได้รับข้อมูลจากที่ใดเหรอ เกมมีเดียโฆษณา เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Dead by Daylight Mobile แล้วก็ Facebook YouTube ผมไม่ได้รับจากใครนะผมดูเองแล้วผมก็ทำ YouTube เองครับผมนะคุณผู้ชมได้รับจากไหนก็บอกไปแล้วกัน โอเคผมได้รับจากเว็บไซต์ของ Dead by นะครับผมแล้วก็ Facebook โอเคต่อไป คุณรู้จักเกม Dead by Daylight เวอร์ชัน NetEase ได้อย่างไร เห็นประกาศทาง PC โฆษณาบน Facebook เห็นโฆษณาบนแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่ Facebook live stream สื่อเกมเพื่อแนะนำเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ตอบได้หลายข้อป่าวะ โฆษณาบน Facebook ไม่เห็นนะน่าจะอันนี้อันเดียว แล้วก็คุณเคยเล่นเกม PC ใดต่อไปนี้ Home Sweet Home Survive ฮะนี่ น่าจะเป็นแบบสอบถามเก็บข้อมูลชัดๆเลยว่าคนชอบเล่นเกมแนวไหนนะ GTA 5 ด้วยครับผมลง mod อยู่ mod ภาพสวยนะเปลี่ยน Los Santos ให้เป็น Los Angeles นะครับผมฝากติดตามด้วย PUBG น่าจะมีแค่นี้ มีอีกด้วยว่ะ มีอีกแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแล้วละดิ น่าจะมีแค่นี้ Counter Strike Go เล่นอยู่ โอเคหน้าถัดไป ก็คำถามเลือกได้หลายข้อปกติคุณชอบเล่นเกมมือถือแนวไหนนี่ชัดเลยฮะเก็บข้อมูลทำวิจัยชัวร์ๆเอาเรื่องแล้วเนี่ย ชอบแนวไหนเหรอ สำหรับผมเหรอ จริงๆชอบแอคชั่นต่อสู้นะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็เกมผ่อนคลายด้วยครับสบายๆแล้วก็เอาชีวิตรอดด้วย อ่ะน่าจะเท่านี้ครับผมนะ แล้วก็คุณเคยเล่นเกมมือถือใดต่อไปนี้อ้าวมือถืออีกแล้วเหรอ Identity V ฮะน่าจะมีคนตอบข้อนี้ PUBG Mobile เฮ้ย PUBG Mobile กดอันนี้ Werewolf ไม่เคยเล่น Seven Knights Hello Neighbor ไม่เคยแค่เข้าไปไม่ได้เล่นยาวครับผม น่าจะมีเท่านี้ครับผม โอเค แล้วก็คุณเล่นเกมมือถือบ่อยในช่วงเวลาใดนี่ชัดเจนแล้วฮะแบบสอบถามทำวิจัยฮะคุณผู้ชม แปลว่าเขาทุ่มเทให้กับ Dead by Daylight Mobile NetEase จริงๆนะเนี่ยไม่งั้นเขาคงไม่ทำเป็นแบบสอบถามแบบช่วงเวลาอะไรขนาดนี้หรอกคุณผู้ชม ส่วนมากมันแล้วแต่คนไหมไม่รู้มันตอบได้หลายอันไปขอลองดูโอเคตอบได้แค่อันเดียวผมส่วนมากจะเล่น 5 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับเป็น stream เนาะเพราะว่าที่เหลือมันอัดคลิปประมาณไม่กี่นาทีเนาะ โอเคคุณใช้เวลาเล่นเกมมือถือนานเท่าไหร่ก็ประมาณ 1-3 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็คุณใช้เวลาเล่นเกมมือถือนานเท่าไหร่ต่อสัปดาห์เหรอ ก็เกือบทุกวันนะเฮ้ย ถ้าช่วงปิดเทอมเกือบทุกวันนะเอา 3-5 วันไปก่อนแล้วกัน คุณใช้เงินเท่าไหร่ต่อ1เกมไม่ใช้เงินเลยฮะ <laughs> ระดับการศึกษาของคุณอยู่ที่ปริญญาตรีนะครับ อาชีพของคุณคือนักศึกษาอยู่ไหน ไม่มีอีกมีแต่นักเรียนอ่ะเขียนอื่นๆไว้แล้วกันหรือผมไม่เห็นวะไม่มี เขียนว่านักศึกษา เฮ้ยเขียนผิด เนี่ยใช่เลยครับมีอาชีพมีอายุมีช่วงเวลาการเล่นนี่คือเขาไปทำวิจัยอ่ะ รายได้ต่อเดือนของคุณนี่ชัดเจนแล้วฮะ นี่ทำวิจัยใช่ไหมฮะเนี่ยโอ้โห นี่ผมหนีวิจัยที่ผมเรียนมาแล้วยังมาเจอในเกม Dead by Daylight Mobile อีกนะครับผมนะ รายได้เหรอผมไม่เปิดเผยดีกว่า ก็ Thanks for support Dead by Daylight Mobile by NetEase. Don't forget to claim your company reward อ่านมั่วฮะ <laughs> รีบอ่านข้ามๆไปนะครับผมนะ โอเคครับก็กดรับรางวัล 1,800 เซลออร่าได้เลยนะครับสำหรับคนที่ตอบแบบสอบถามเสร็จแล้ว แล้วก็ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าอย่าตอบมั่วนะ เพราะว่ามันเป็นผลดีกับผู้พัฒนา แล้วก็ เป็นผลดีต่อคุณผู้ชมในภายภาคหน้าด้วยนะครับ ใน ภายภาคหน้าตรงที่แบบ NetEase เขาเปิดตัวเต็มมาแล้วอะครับ ก็ จริงๆแบบสอบถามรอบแรกนะน่าจะสำคัญกว่ารอบที่2นะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าคำถามแบบ ปลายเปิดนะครับ ให้เขียนเองได้ครับ ก็คุณผู้ชมลองไปตอบข้อที่ผมเขียนในแบบสำรวจรอบที่1แล้วกันคุณผู้ชม ลองไปพิมพ์บอกแบบโทรศัพท์ ไม่รับรองอยากให้ปรับรับรองได้อะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ให้เขารู้หน่อยเพราะว่า โทรศัพท์บางรุ่นมันเล่นไม่ได้ไงคุณผู้ชม อ่ะได้1,800เซลล่าละไม่รู้ว่ามีแบบสำรวจรอบที่3หรือเปล่าถ้ามีก็จะทำคลิปให้นะครับ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะลงต่อกันเลยไหมคลิปผมดองมันเยอะนะ คอนเทนต์ผมก็คิดไปเรื่อยครับผมนะผมจะลงไปเรื่อยๆนะ บางคนหาผมก๊อปคอนเทนต์นะครับผมคิดผิดแล้วครับผมคอนเทนต์ผมคิดเองหมดฮะ ผมไม่ชอบก๊อปคนอื่นนะไม่ชอบเกาะใครดังด้วยฮะไม่ชอบ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปตอบกันด้วยกดเข้าที่ Event นะครับผม แล้วก็ Event Active นะครับก็จะมีให้ตอบเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือคำถามหรือมีอะไร อยากให้ผมช่วยเกี่ยวกับเกม Dead by Daylight Mobile เนี่ยคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไปช่วยตอบให้อย่างเร็วที่สุดนะเพราะช่วงนี้ผมแบบเริ่มว่างแล้วอาจจะตอบเร็วหน่อยนะครับ นั่นแหละครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยนี่อัดคลิปอยู่ด้วยป่ะยังไม่ได้ลืมกดอัดเลยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เอาช่างมันนะเอาลงไปเลยก็ได้ฮะ <laughs> ผมลืมเมื่อกี้ผมประสาทพูดปิดละ แย่จังเลยฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันครับ